สวัสดีครับนี่พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ป .หก กันนะครับ เป็นเรื่องเศษส่วนและทศนิยมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อที่ห้านะครับให้เปิดเอกสารหน้าที่หกนะครับ โจทย์บอกว่าในวงเล็บ จำนวนเต็มสามเศษหนึ่งส่วนสี่บวกด้วย ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็หารด้วยเจ็ดส่วนสิบเท่ากับเท่าใดครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อนี้นะครับขออนุญาตลอกโจทย์แล้วกันนะครับสามเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับบวกด้วย ศูนย์จุดสองห้า ในวงเล็บนะครับ หารด้วยเจ็ดส่วนสิบนะครับ นะครับจะเปลี่ยนนะครับมีทั้งเศษส่วนและทศนิยมครับนะครับต้องเปลี่ยนเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับอันนี้คุณจะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนแล้วกันนะครับสามเศษหนึ่งส่วนสี่ก็จะแยกนะครับ เป็นสามบวกด้วยหนึ่งส่วนสี่ครับเป็นจำนวนคละก็แยกเป็นจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนได้แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า ก็เปลี่ยนเป็นเศษส่วนนะครับอาจจะเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ เดี๋ยวถ้าใครงงนะครับเดี๋ยวจะพาทำตอนท้ายนะครับเอาหารด้วยเจ็ดส่วนสิบนะครับ ทีนี้นะครับ ขั้นต่อมานะครับ ก็มีการบวก ทั้งจำนวนเต็มแล้วก็เศษส่วนนะครับก็บวกเศษส่วนนะครับก็มีจำนวนเต็มก็เอาลงมานะครับแล้วก็หนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่นะครับส่วนเท่ากันแล้วนะครับก็เขียนส่วนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ นี่คือตัวหน้านะครับตัวหลังก็เขียนให้ปกติเลยนะครับเจ็ดส่วนสิบนะครับจากนั้นก็ จำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนนะครับก็เป็นจำนวนคละนะครับก็จะเขียนต่อกันได้เป็นสามเศษสองส่วนสี่นะครับหารด้วยเจ็ดส่วนสิบนะครับ จากนั้นนะครับ การหารเศษส่วนนะครับก็จะเปลี่ยนจำนวนค่าตัวข้างหน้านี้ครับให้เป็นเศษเกินนะครับนั่นคือเอาสี่ไปคูณกับสามได้สิบสองบวกกับสองได้เป็นสิบสี่นะครับเอาส่วนยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ หารด้วยเศษส่วนนะครับก็เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนหารให้เป็นคูณนะครับแล้วก็กลับส่วนให้เป็นเศษกลับเศษให้เป็นส่วนนั่นคือเป็นสิบส่วนเจ็ดนะครับ จากนั้นก็ใช้การตัดทอนเลยนะครับจากคู่ไหนก่อนก็ได้นะครับแต่ครูจะเอาสิบสี่กับเจ็ดก่อนแล้วกันครับเจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดแล้วก็เจ็ด สองได้สิบสี่นะครับ จากนั้นก็เอาสองกับสี่นะครับเอาสอง หนึ่งเป็นสองแล้วก็สอง สองได้สี่เอายังเหลืออยู่นะครับมีสองกับสิบนะครับก็สอง หนึ่ง สองกับสอง ห้า นั้นก็ตัวที่เหลือมาคูณกันนะครับก็คือหนึ่งคูณห้าได้ ห้าแล้วก็หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะครับก็ไม่ต้องเขียนนะครับดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือห้านะครับตอบข้อสี่นะครับ เอาเมื่อกี้สำหรับใครที่งงนะครับว่าหนึ่งส่วนสี่มาได้ยังไงครับ ศูนย์จุดสองห้า มาเป็นหนึ่งส่วนสี่ได้ยังไงนะครับ ก็ขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ครับเรียกว่า ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าใครหารได้เร็วนะครับก็ใช้แม่ ยี่สิบห้า เลยนะครับ ยี่สิบห้า หนึ่งไปยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า สี่ ได้หนึ่งร้อยดังนั้น ศูนย์จุดสองห้า ก็ได้หนึ่งส่วนสี่นะครับ เช่นว่าข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ